สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History The Channel Shakespeare รายการที่ผมจะเล่าบทละครเชคสเปียร์เรื่องต่างๆให้ฟัง เราจะเริ่มจากเรื่องย่อ พูดถึงว่าละครเรื่องนี้มันสนุกตรงไหน แล้วก็อธิบายเกร็ดชวนรู้จากละครด้วย วันนี้เราจะมาแปลกนิดนึงนะครับ คือเราจะทำเป็น Double Features เล่าละคร สอง เรื่องพร้อมกันเลย เรื่องแรกก็คือ All's Well That Ends Well แล้วก็อีกเรื่องก็คือ The Two Gentlemen of Verona สองเรื่องนี้เนี่ยมันมีความคล้ายกันอยู่ก็คือเป็นละครขำขันทั้งคู่ เรื่องแรกเนี่ยเป็นละครท้ายๆของเชคสเปียร์ All's Well That Ends Well เนี่ยส่วน The Two Gentlemen of Verona เนี่ยก็เป็นบทละครเรื่องแรกๆเลย อีกอย่างหนึ่งที่มันคล้ายกันเนี่ยก็คือมันไม่ดังทั้งคู่ ก็เลยจับมามัดรวมกันเลย จะเริ่มจาก All's Well ก่อนก็แล้วกัน เรื่องนี้เนี่ยจัดว่าเป็น problem play อีกเรื่องหนึ่งก็คือบทละครที่คนดูแล้วก็นักวิจารณ์เนี่ยมักจะมีปัญหา ซึ่งไม่ได้แปลว่ามันไม่ดี คือคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเชคสเปียร์เขียนแบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าอย่างแฮมเล็ตเนี่ยก็ถือว่าเป็น problem play เหมือนกัน ส่วน All's Well เนี่ยมันเป็น problem play แล้วมันดีหรือไม่ดียังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเรื่องย่อกันก่อน เหตุเกิดในประเทศฝรั่งเศสนางเอกเนี่ยชื่อว่าเฮเลนาลูกสาวของหมอของขุนนางคนหนึ่ง คือพอเปิดละครมาทั้งหมอก็คือตัวพ่อของเฮเลนาเนี่ยแล้วก็ขุนนางคนนั้นเนี่ยเสียชีวิต ตัวขุนนางเนี่ยมีลูกชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าเบอร์แทรม เบอร์แทรมกับเฮเลนาเนี่ยเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ ฝ่ายหญิงเนี่ยก็หลงรักผู้ชายมาก แต่ว่าเบอร์แทรมเนี่ยไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยอยากเล่นด้วย ตอนนั้นเนี่ยเบอร์แทรมเนี่ยอยากจะออกไปผจญภัยในโลกกว้างมากกว่า ก็เลยขอมารดาจะไปเป็นอัศวินรับใช้กษัตริย์ฝรั่งเศสในกรุงปารีส เฮเลนาเนี่ยอยากจะตามไปด้วยก็เลยตัดสินใจตามไป พอไปถึงกรุงปารีสจริงเนี่ยก็พบว่าตัวกษัตริย์ของฝรั่งเศสในตอนนั้นเนี่ยกำลังป่วยหนักมาก แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็หมดหวังแล้วล่ะคิดว่าพระองค์คงอยู่ได้อีกไม่นาน แต่ว่าเฮเลนาเนี่ยเป็นลูกหมอก็อาจจะพอมีความรู้มีอะไรบ้าง ก็เลยอาสาช่วยเหลือกษัตริย์ปรุงยาปรุงอะไรให้ แล้วก็ช่วยได้จริงๆนะครับสามารถรักษากษัตริย์ฝรั่งเศสได้ กษัตริย์ก็เลยถามอีกฝ่ายว่าอยากจะได้รางวัลอะไร เฮเลนาก็เลยขอว่าขออัศวินข้ารับใช้พระองค์คนหนึ่งเนี่ยมาเป็นสามีกระหม่อมได้ไหม กษัตริย์ฝรั่งเศสก็เรียกให้แบบอัศวินทุกคนเนี่ยมันรวมตัวกันเลย เฮเลนาก็เดินเดินเดินพอไปเจอกับเบอร์แทรมก็บอกว่าเนี่ยฉันขอเลือกคนนี้ ซึ่งเบอร์แทรมเนี่ยก็จำได้อีนี่มันมาจากบ้านกูนี่หว่า แล้วก็ไม่ยอมนะครับก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ้างนู่นอ้างนี่ แต่ว่ากษัตริย์ก็แบบให้คำสัญญาไปแล้ว ไม่สามารถที่จะแบบขัดขืนได้ก็เลยแกล้งทำเป็นตอบรับไปก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเบอร์แทรมออกอุบายบอกเฮเลนาว่าเนี่ยแม่ของตัวเองเนี่ยป่วยอยู่ อยากจะขอให้เฮเลนาเนี่ยกลับบ้านนอกไปช่วยรักษาได้ไหม พอเฮเลนาเนี่ยออกจากปารีสเบอร์แทรมเนี่ยก็รีบไปสมัครในกองทัพเพื่อที่จะไปร่วมรบในเมืองฟลอเรนซ์ที่ประเทศอิตาลี จากนั้นก็เหมือนกับส่งจดหมายเนี่ยมาเยาะเย้ยเฮเลนาว่าเนี่ยฉันหนีมาแล้วเธอเนี่ยกับฉันเนี่ยเราไม่มีวันได้ควงคู่กันแน่นอน ถ้าเกิดอยากจะให้ฉันแต่งงานกับเธอจริงเนี่ยต้องทำสองเงื่อนไขให้ได้ หนึ่งคือต้องเอาแหวนประจำตระกูลของฉันเนี่ยไปใส่ให้ได้กับสองเนี่ยคือเธอจะต้องมีลูกของฉันอยู่ในท้อง ซึ่งยังไงมันก็ดูเป็นเงื่อนไขที่เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าเฮเลนาเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ก็ตามอีกฝ่ายไปที่เมืองฟลอเรนซ์ด้วย ที่เมืองฟลอเรนซ์เนี่ยเบอร์แทรมเนี่ยกลายเป็นวีรบุรุษในสนามรบไปรบแล้วก็ได้รับชัยชนะครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งตอนนั้นเบอร์แทรมหมายตาผู้หญิงท้องถิ่นคนหนึ่งชื่อว่าไดอาน่าแต่ว่าไดอาน่าเนี่ยไม่สนใจเบอร์แทรมเฮเลนาเนี่ยก็เดินทางมาถึงเมืองฟลอเรนซ์พอดีมาเจอกับไดอาน่าแล้วก็ รับทราบเรื่องราวทั้งหมดสองคนนี้ก็เลยวางแผนกันคือเฮเลนาเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยถ้าช่วยฉันนะฉันจะแบบว่าให้เงินทองให้อะไรเธอเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเฮเลนาร่ำรวยมากเนื่องจากว่าช่วยเหลือกษัตริย์ฝรั่งเศสมาถูกนะก็เลยออกอุบายให้ไดอาน่าเนี่ยแกล้งทำเป็นรับรักเบอร์แทรมแต่ต้องแลกกับเบอร์แทรมเนี่ยจะต้องถอดแหวนของตัวเองมาให้แล้วก็นัดไปเจอกันในตอนกลางคืนในคืนหนึ่งแต่ว่าแทนที่ไดอาน่าจะไปเนี่ยเฮเลนาเนี่ยก็โผล่ไปแทนทุกอย่างก็ดำเนินไปตามแผนการทั้งหมดเลยตอนนั้นเนี่ยกษัตริย์ฝรั่งเศสเนี่ยก็เรียกให้เบอร์แทรมเนี่ยกลับไปที่กรุงปารีสพอเริ่มได้ยินข่าวลือไม่ดีหนึ่งข่าวลืออย่างแรกก็คือว่าเฮเลนาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเพราะว่าเบอร์แทรมเนี่ยไม่รับรักพอเบอร์แทรมเนี่ยไปเจอกษัตริย์อยู่ดีๆไดอาน่าเนี่ยก็เดินเข้ามาในวังเลยแล้วก็บอกว่าเจ้าข้าเอ๋ยไอ้นี่แหละที่มันมาหลอกมีอะไรกับฉันทั้งที่ตัวเองเนี่ยมีภรรยาแล้วกษัตริย์ก็แบบต่อว่าว่าทำไมถึงทำอย่างงู้นทำไมถึงทำอย่างนี้ทันใดนั้นเองเนี่ยตัวเฮเลนาเนี่ยก็โผล่เข้ามาในวังอธิบายเรื่องราวทั้งหมดโชว์แหวนให้ดูว่าเนี่ยฉันได้แหวนของคุณมาแล้วและฉันก็มีอะไรกับคุณแล้วมีลูกของคุณอยู่ในท้องแล้วเบอร์แทรมก็ไม่มีทางเลือกอื่นก็เลยต้องยินยอมแต่งงานกับเฮเลนาละครก็จบเพียงเท่านี้ทีนี้ละครเรื่องนี้สนุกยังไงต้องถามก่อนเลยมันสนุกไหมคือ All's Well เนี่ยเป็น problem play เป็นละครที่หลายคนเนี่ยมีปัญหากับมันมาตลอดตั้งแต่อดีตเลยก็ได้สาเหตุหลักๆคือคนเนี่ยไม่ค่อยชอบพระเอกนางเอกเรื่องนี้เท่าไหร่ในอดีตคนจะไม่ค่อยชอบผู้หญิงแบบเฮเลนาเพราะว่าเฮเลนาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากๆอยากได้อะไรเนี่ยนางก็จะเอาให้ได้แล้วก็จะไม่เลือกวิธีการด้วยซึ่งคนปัจจุบันอย่างเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้สึกว่าตัวละครแบบนี้มีปัญหาแล้วล่ะอาจจะรู้สึกว่าเออค่อนข้างชอบเธอเลยด้วยซ้ำแต่ว่าถึงกระนั้นเนี่ยหลายฉากของละครเรื่องนี้ก็มีปัญหาอยู่ดีเช่นฉากที่นางจะเลือกคู่นะครับสั่งให้แบบกษัตริย์ฝรั่งเศสเนี่ยเอาผู้ชายมายืนเรียงแถวกันแล้วก็เดินเดินดูก่อนที่จะแบบฉันเลือกนายนะเบอร์แทรมอย่างเงี้ยเอาจริงมันก็มันก็มีความแปลกๆอยู่มันมีความกึ่งๆเหมือนแบบมันค้าทาสนิดๆอ่ะแต่ว่าต้องอธิบายนิดนึงคือว่าหลังจากที่เบอร์แทรมบอกว่าเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอานะครับไม่ยอมแต่งงานกับเฮเลนาเด็ดขาดเฮเลนาก็ถอยนะครับยอมบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกพระองค์คือแบบบอกกษัตริย์ว่าเนี่ยแค่ได้ช่วยเหลือพระองค์เนี่ยฉันก็มีความสุขเพียงพอแล้วอันนี้ก็เห็นว่าจริงๆเธอเป็นคนที่โอเคมากๆก็ไม่ใช่ตัวละครที่แย่อะไรคือก็เป็นตัวละครที่ดีเลยแหละคือส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหากับเฮเลนาแต่เบอร์แทรมนี่สิคือเบอร์แทรมน่าจะเป็นพระเอกที่เฮงซวยที่สุดของเชคสเปียร์เลยไม่นับพวกพระเอกละครโศกนาฏกรรมคือในต้นเรื่องเนี่ยเบอร์แทรมอ้างกับเฮเลนาว่าที่ไม่อยากลงหลักปักฐานเพราะหนึ่งก็คือว่าเฮเลนาเหมือนกับเป็นคนที่ยากจนกว่าตัวเองคนละชนชั้นกันซึ่งต่อมาเนี่ยพอเฮเลนาเนี่ยช่วยเหลือกษัตริย์ปารีสกษัตริย์ฝรั่งเศสได้ก็ได้ของตอบแทนได้เงินทองมากมายพอยกระดับชนชั้นมาเท่ากันอีกเบอร์แทรมก็อ้างว่าอยากอยากจะไปผจญภัยโลกมากกว่าแต่พอออกไปรบจริงๆแล้วไงก็ไปเจอกับไดอาน่าแล้วก็เหมือนกับไปหลีสาวท้องถิ่นฉากนี้จริงๆแล้วมันมีความ dark บางอย่างอยู่อยากให้นึกภาพตามว่าคือเบอร์แทรมเนี่ยไปรบในเมืองฟลอเรนซ์ไดอาน่าเนี่ยก็เป็นผู้หญิงท้องถิ่นผู้หญิงฟลอเรนซ์ในตอนนั้นในแง่หนึ่งเอาจริงๆเนี่ยไดอาน่าเนี่ยคือเชลยสงครามเพราะฉะนั้นสิ่งที่เบอร์แทรมทำเนี่ยมันคือการข่มขืนเหยื่อสงครามเลยถ้าพูดกันจริงๆแบบนี้เพียงแต่ว่าโอเคเขาอาจจะดีกว่านั้นนิดนึงมีการแบบว่ายอมจีบก่อนมีการให้แหวนแต่ว่าแน่นอนว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ละครเรื่องนี้มันมีความแปลกๆทางด้านศีลธรรมบางอย่างอยู่เพราะว่าฉากถัดมาเนี่ยพอถึงฉากที่เฮเลนาวางแผนสลับคู่กันเนี่ยคนดูก็จะเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเอ๊ะตกลงควรจะเชียร์ใครใครเป็นคนดีทำอย่างนี้ถูกต้องไหมเรารู้สึกว่าสิ่งที่เฮเลนาทำมันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่แต่อีเบอร์แทมเนี่ยมันก็เป็นคนที่เฮงซวยมากๆมันก็สมควรโดนอยู่เหมือนกันจริงๆแล้วเนี่ยละครเรื่องนี้มันมีคำอธิบายอยู่อย่างหนึ่งว่า ทำไมเบอร์แทรมถึงเป็นตัวละครที่เฮงซวยได้ขนาดนี้ แต่ว่าคือผมไม่ได้เล่าในเรื่องย่อ เบอร์แทรมเนี่ยจะมีเพื่อนแล้วก็เหมือนกับเป็นอาจารย์อยู่คนหนึ่งนะครับชื่อว่าพาโร พาโรเนี่ยเป็นขุนนางที่อายุมากกว่า แล้วก็เป็นคนที่แย่มาก คือเป็นคนที่ขี้ขลาด เป็นคนที่คดโกง แล้วก็เห็นแก่ตัว สิ่งที่พยายามสื่อออกมาในเรื่องนี้ก็คือว่าทุกอย่างที่เบอร์แทรมทำชั่วร้ายทั้งหมดเป็นเพราะอิทธิพลของพาโรคือจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นขนบละครในยุคนั้นเลย ผมเคยเกริ่นเรื่องนี้เป็นนิดนึงแล้วในบทละครเฮนรี่ที่ ห้า ว่ามันจะมีละครประเภทหนึ่งเลยเป็นเรื่องของของชายหนุ่มที่ไปคบเพื่อนชั่ว แล้วเพื่อนเนี่ยก็จะไปเหมือนกับชวนทำเรื่องเลวร้ายต่างๆ นานา ในกรณีของเฮนรี่ที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นตัวละครฟอร์สตาฟซึ่งตอนหลังเนี่ยคนดูเนี่ยแบบรักมากๆ บางทีเนี่ยเชคสเปียร์ก็อาจจะพยายามทำให้พาโรเนี่ยเป็นแบบฟอร์สตาฟเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ทำไม่สำเร็จอะมาครับสุดท้ายก็ไม่มีใครชอบ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบอร์แทรมหรือว่าพาโรเองก็ตาม ส่วนตัวผมไม่ได้เกลียดละครเรื่องนี้ขนาดนั้นถ้าพูดกันจริงๆ ผมคิดว่ามันน่าสนใจดีนะครับผมรู้สึกว่าละครมันมีความมั่วบางอย่าง และแบบในยุคที่เปลี่ยนผ่านแล้วก็บทบาททางเพศที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันตั้งคำถามได้แล้วกันว่าในยุคนี้เนี่ยเราควรจะรู้สึกยังไงกันแน่กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับละครเรื่องนี้ ก็เป็นละครที่ยอมรับได้ในระดับหนึ่งสำหรับผมอ่ะทีนี้เราจะมาพูดถึงละครเรื่องถัดไปนะครับ The Two Gentlemen of Verona นอกจากจะเป็นละครขำขันเหมือนกันแล้วเนี่ยความเหมือนอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องของละครที่พระเอกค่อนข้างชั่วนิดนึงเหมือนกันด้วย จากชื่อละครเนี่ยชายหนุ่มแห่งเวโรนาสองคนในที่นี้ก็คือวาเลนทีนกับโปรเทอุสเปิดเรื่องมาเนี่ยวาเลนทีนเนี่ยก็ล้อเลียนโปรเทอุสใหญ่เพราะว่าโปรเทอุสหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าจูเลียวาเลนทีนเนี่ยก็บอกว่าความรักมันเป็นเรื่องไร้สาระเนี่ยตั้งแต่คุณหลงรักผู้หญิงคนนี้คุณก็ทำแต่เรื่องงี่เง่ามาตลอด ตัววาเลนทีนเองเนี่ยไม่ได้สนใจใคร แต่ว่าอยากจะออกไปผจญภัยโลกก็เลยไปสมัครตัวเป็นอัศวิน รับใช้กษัตริย์แห่งมิลาน ตัววาเลนทีนเนี่ยพอเดินทางมาถึงมิลานเจอกับเจ้าหญิงซิลเวีย ลูกสาวของพระราชา แล้วก็ตกหลุมรักอีกฝ่าย ซึ่งตัวพระราชาเองก็ไม่ได้รังเกียจวาเลนทีนขนาดนั้น ก็ดูเป็นชายหนุ่มหน่วยก้านดีมีความสามารถแต่ว่าพระองค์เนี่ยอยากจะจับคู่ซิลเวียเนี่ยกับขุนนางคนอื่นที่ร่ำรวยกว่าชายหนุ่มคนนี้ ทีนี้ตัดกลับไปที่เวโรนาตัวพ่อของโปรเทอุสอยากให้ลูกชายตัวเองเนี่ยได้มีประสบการณ์ในโลกกว้างบ้าง ก็เลยเหมือนกับส่งให้โปรเทอุสไปที่พระราชวังมิลานบ้าง ซึ่งโปรเทอุสไม่อยากไป เพราะว่าก็มีคนที่ตัวเองตกหลุมรักอยู่แล้วก็คือจูเลีย แต่ว่าพอโปรเทอุสเดินทางมาถึงมิลานเสร็จมาเจอกับเจ้าหญิงซิลเวีย เกิดตกหลุมรักอีกฝ่าย ทีนี้โปรเทอุสก็แบบสับสนในชีวิตมากๆนะครับว่าจะทำยังไงดีจะจีบซิลเวียดีไหมคือถ้าเกิดจีบซิลเวียเนี่ยเท่ากับทรยศคนสองคนเลย ก็คือทรยศจูเลียคนรักของตัวเอง แล้วก็ทรยศวาเลนทีนด้วย แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ตัดสินใจทำก่อนอื่นเลยเนี่ยโปรเทอุสรู้ว่าวาเลนทีนเนี่ยวางแผนจะปีนบันไดเนี่ยขึ้นไปหาองค์หญิงซิลเวียคืนนั้น ก็เลยเอาเรื่องนั้นเนี่ยไปบอกกับกษัตริย์มิลาน พอกษัตริย์เนี่ยจับตัววาเลนทีนได้เนี่ยก็เนรเทศออกนอกเมือง ระหว่างนั้นเนี่ยโปรเทอุสก็พยายามจีบซิลเวียพยายามจีบซิลเวียอะไรแต่ผู้หญิงก็ไม่เล่นด้วยคือซิลเวียเนี่ยหลงรักวาเลนทีนแล้วพอเห็นวาเลนทีนถูกขับออกจากเมืองตัดสินใจตามอีกฝ่ายเข้าไปในป่า ทีนี้คำถามคือเกิดอะไรขึ้นกับวาเลนทีนในป่า อันนี้คือเซอร์ไพรส์มากก็คือวาเลนทีนเนี่ยกลายเป็นโรบินฮูดก็คือไปเจอกับกองโจรในป่า แล้วก็กลายมาเป็นหัวหน้าโจรคอยช่วยเหลือคนอื่นปล้นกับคนรวยเอาเงินไปให้คนจน แล้วก็ไม่มีการข่มเหงรังแกผู้หญิงหรือว่าคนอ่อนแอกว่า ตัวลูกน้องของวาเลนทีนเนี่ยพอเห็นซิลเวียตามเข้าไปในป่า ก็ไม่ได้จะคิดจะทำร้ายอะไร แค่จะพาไป หาเจ้านายตัวเองคือพาไปหาวาเลนทีนแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยโปรเทอุสตามมาพอดีก็ขับไล่โจรให้แล้วพอเจอกับซิลเวียอยู่คนเดียวเนี่ยก็เริ่มทำท่าจะเข้าไปข่มขืนเข้าไปอะไรแล้วแต่ว่าวาเลนทีนเนี่ยโผล่ออกมาก่อนตอนแรกก็เหมือนกับพยายามสู้กับเพื่อนอะไรแล้วโปรเทอุสเนี่ยก็รู้สึกผิดมากๆว่าตัวเองทำอะไรลงไปแล้วก็ขอโทษทั้งสองคนนั้นแล้วตัววาเลนทีนเนี่ยก็อภัยให้โดยดีตอนจบเนี่ยเรื่องก็จบลงอย่างสุขสันต์วาเลนทีนก็ได้คู่กับซิลเวียแล้วโปรเทอุสเนี่ยก็กลับไปรับรักคู่กับจูเลียเหมือนเดิมละครเรื่องนี้สนุกยังไง The Two Gentlemen of Verona เอาจริงฟังเรื่องย่อไม่ค่อยสนุกหรอกผมก็รู้แต่ว่าถ้าเกิดได้ดูจริงๆหรืออ่านจริงๆเนี่ยมันจะสนุกขึ้นมานิดนึงผมคิดว่าตัวละครโปรเทอุสเป็นตัวละครที่ถูกเขียนมาค่อนข้างดีคือเปิดเรื่องมาเขาก็ดูรักเพื่อนจริงๆสองคนนี้เนี่ยก็ดูเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วพอถึงฉากสำคัญฉากที่โปรเทอุสไม่แน่ใจว่าจะยังไงต่อดีจะยอมทรยศเพื่อนดีไหมเขาก็ดูเหมือนกับรู้สึกผิดในการกระทำของตัวเองนะครับมีการตั้งคำถามกับตัวเองอยู่พอสมควรละครเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่ศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นต้นมาพอถูกนำมาดัดแปลงทีไรเนี่ยก็จะใช้ฉาก setting high school เอาจริงๆเนี่ยมันเป็นละครของวัยรุ่นนะเนาะมันเป็นเรื่องของวัยรุ่นที่ค่อยๆเรียนรู้นะครับจากเดิมที่เคยอยู่ในอุดมคติมากๆกับคิดว่าโลกมันสวยงามแล้วก็เกือบจะทำเรื่องเลวร้ายลงไปแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังแบบว่ายั้งตัวเองไปได้ทันนะครับมันก็เป็นละครที่พูดถึงการเติบโตของวัยรุ่นได้ค่อนข้างดีนะครับทีนี้พูดถึงฉากจบหน่อยจริงๆแล้วฉากจบเนี่ยมันเป็นฉากจบที่คนเนี่ยถกเถียงกันมากก็คือหลังจากโปรเทอุสตอนแรกจะข่มขืนซิลเวียแล้วแล้วก็มีวาเลนทีนเนี่ยมาห้ามไว้ได้ทันแล้วก็ขอโทษแต่ว่าตอนขอโทษเนี่ยขอโทษแค่ผู้ชายไม่ยอมขอโทษแค่ผู้หญิงด้วยมันแค่นั้นเลยเนี่ยมันควรจะให้อภัยเลยเหรอเป็นฉากที่คนเนี่ยตั้งคำถามเอาไว้มากใน production หลังๆเนี่ยก็ต้องพยายามรับมืออะไรบางอย่างกับฉากนี้เช่นมันจะมี production หนึ่งนะครับโปรเทอุสเนี่ยจะถือปืนเอาไว้ในมือแล้วตอนแรกก็เอาไปใช้ข่มขู่ซิลเวียแต่ว่าพอวาเลนทีนโผล่มาเนี่ยก็รู้สึกผิดแล้วก็จะทำเหมือนกับเอาปืนเนี่ยมาจ่อหัวจะยิงตัวตายเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยตัววาเลนทีนก็ต้องรีบพูดอะไรบางอย่างจะให้อภัยหรืออะไรไปก่อนก็ได้นะครับเพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยหยุดมืออันนี้มันก็เป็นการตีความที่ make sense แล้วก็น่าสนใจดีในบางเวอร์ชันเนี่ยก็จะตีความออกไปเลยว่าผู้ชายสองคนนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีความรักอะไรบางอย่างที่มันลึกซึ้งกว่าแค่ความเป็นเพื่อนเพราะฉะนั้นในตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องราวของแบบผู้ชายกับผู้ชายยกโทษอภัยให้กันเป็นจุดที่สำคัญที่สุดแต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมว่าสิ่งที่มันซ่อนๆเอาไว้และน่าสนใจก็คือในเรื่องนี้มันก็มีเรื่องราวของคู่ของผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยก็คือระหว่างที่เรื่องดำเนินไปเนี่ยจูเลียซึ่งเป็นคนรักของโปรเทอุสคิดถึงผู้ชายมากก็เลยแบบว่าตามอีกฝ่ายมาที่เมืองมิลานด้วยแล้วก็มาสมัครคนรับใช้ให้กับโปรเทอุสได้เห็นว่าแฟนของตัวเองเนี่ยทำเรื่องเฮงซวยพยายามจีบผู้หญิงอะไรยังไงบ้างตัวจูเลียเนี่ยก็เศร้ามากๆแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็มีหนหนึ่งเนี่ยโปรเทอุสสั่งให้เธอเนี่ยเอาจดหมายรักเนี่ยไปมอบให้กับซิลเวียพอเอาไปมอบให้กับซิลเวียปุ๊บซิลเวียก็อยู่ดีๆก็ถามจูเลียคือไม่รู้หรอกนะว่าเป็นจูเลียก็ถามว่าเนี่ยเธอเนี่ยรู้จักจูเลียรู้จักคนรักเก่าของไอ้ผู้ชายคนนี้ไหมทำไมผู้ชายคนนี้ถึงเป็นคนที่แย่อย่างนี้ทำไมถึงทรยศหักหลังผู้หญิงได้สองคนนี้ก็คุยกันไปแล้วจูเลียก็พยายามบอกว่าเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสารมากนะไม่ใช่คนไม่ดีอะไรอย่างที่โปรเทอุสอ้างเลยสุดท้ายซิลเวียก็บอกว่าเนี่ยเธอเนี่ยจะไม่มีวันรับรักโปรเทอุสเด็ดขาดเพราะว่าเธอไม่อยากที่จะทรยศวาเลนทีนแล้วไม่อยากที่จะทำร้ายจูเลียด้วยซึ่งจูเลียที่ฟังอยู่ตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับแอบขอบคุณออกมาส่วนตัวผมว่ามันก็เป็นฉากที่น่ารักดีนะครับเป็นแบบ girl girl moment นิดนึงอีกฉากหนึ่งที่ผมว่ามันตลกมากๆก็คือ ฉากที่พระราชาแห่งมิลานเนี่ยกำลังพยายามจะจับได้ว่าตัววาเลนทีนเนี่ยจะแอบเข้าไปหาลูกสาวตัวเอง พระราชาก็แกล้งทำเป็นพูดว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองเนี่ยตกหลุมรักผู้หญิงคนนึงอยู่ แต่พ่อของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ยอมจับเอาเธอขึ้นไปขังอยู่บนหอคอย ไม่รู้จะทำยังไงดีคือแกล้งทำเป็นปรึกษาวาเลนทีนวาเลนทีนก็บอกปีนขึ้นไปหาคนนั้นเลย พระราชาก็ถามว่าจะปีนยังไงถือแบบว่าบันไดเดินไปเดินมาเดี๋ยวคนเขาก็รู้วาเลนทีนก็บอกว่าเนี่ยใช้บันไดเชือกสิเอาเชือกเนี่ยมาแล้วก็แบบซ่อนไว้ในผ้าคลุม ซึ่งพระราชาก็สังเกตว่าเอ๊ะอีวาเลนทีนมันสวมเสื้อคลุมอยู่นี่หว่าก็เลยแบบว่าจับเปิดผ้าคลุมมาดูแล้วเห็นบันไดเชือกจริง ก็เลยรู้เรื่องราวทั้งหมดว่าเป็นไงมายังไงวาเลนทีนก็เลยถูกขับออกนอกเมืองไปด้วยประการฉะนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ The Two Gentlemen of Verona เป็นละคร สอง เรื่องนะครับที่ก็มีความน่ารักมีความน่าสนใจ แล้วก็ไม่ดังทั้งคู่ แต่ก็อยากหยิบยกมาเล่าให้ฟัง ถ้าเกิดสนใจคอนเทนต์ดีๆประมาณนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะพูดถึงบทละครเรื่องอะไรก็คอยติดตามชมกันขอบคุณครับ